Test ก่อนส่งนะครับ ตัวนี้โปรเจกต์ ชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญนะครับ ขายสินค้า 1 ชนิด กลไกจ่ายเป็นแบบเกลียวนะครับ หยอดเหรียญแล้วจ่ายสินค้าทันที 1 ชิ้นนะครับ ดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ เครื่องรับเหรียญรับตามแบบเหรียญ1ตัวนะครับ ตัวนี้ผมใส่แบบเหรียญเป็นเหรียญ5นะครับ ก็จะรับแต่เหรียญ5เหรียญอื่นจะไม่รับนะครับ เมื่อมีคนหยอดเหรียญ5เครื่องจะทำการจ่ายสินค้า 1 ชิ้นนะครับ servo motor 1ตัวทำหน้าที่ในการจ่ายสินค้านะครับ กลไกจ่ายแบบเกลียวก็ทำเป็นเกลียวนะครับ เอามาแปะที่ตัวหน้าขาของ servo ได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ ตรวจจับสิ่งของนะครับ ติดตั้งบริเวณที่ช่องของตกนะครับ เมื่อตรวจจับได้จะมีไฟสีแดงขึ้นที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ แต่ถ้าตรวจจับไม่ได้นะครับปุ๊บ มันจะไม่ไฟจะไม่ติดนะครับ แบบนี้คือปกตินะครับผม <coughs> ตัวสัญญาณเสียงนะครับ buzzer เมื่อหยอดเหรียญจะมีเสียง2ติดนะครับ แล้วก็ จ่ายสินค้าแล้วจะมีเสียง3ติด มีเสียงสัญญาณด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ด Arduino Nano 1 ตัวนะครับ บอร์ดเสริมเป็นบอร์ดสกรูไขน็อตยึดสายไฟนะครับ step down นะครับ แปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับ 12 โวลต์เลี้ยงเครื่องรับเหรียญ 5 โวลต์ที่เหลือเลี้ยงวงจรและก็มอเตอร์นะครับ ต่อจากนั้น สายแจ็คหัวแจ็ค DC นะครับ ต่อออกมาจาก step down นะครับ จ่ายไฟจากจุดนี้จุดเดียวนะครับ เมื่อเอาอุปกรณ์ทำกลไกทำอุปกรณ์เรียบร้อย เข้าตู้แล้วให้เอาตัวนี้หัวออกด้านนอกตู้ไว้นะครับ เพื่อไว้เสียบไฟนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ เดี๋ยวมีอะแดปเตอร์ 12 โวลต์เดี๋ยวมีไปให้นะครับ ด้านหนึ่งเสียบปลั๊กไฟบ้านอีกด้านหนึ่งก็เอามาเสียบที่เข้าที่หัวแจ็คได้เลยนะครับ ลอง test ดูปึ๊บ เมื่อเปิดเครื่องจะมีเสียงสัญญาณ3ติดนะครับ เครื่องพร้อมทำงานหยอดเหรียญได้เลยนะครับ ผมจะลองหยอดไปเหรียญ2 บาทนะครับปึ๊บ เหรียญจะคายออกมามันจะไม่รับนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ตามแบบเหรียญ เราใส่แบบเหรียญ5ไว้นะครับ ลวงปึ๊บเหรียญบาทนะครับ ปึ๊บก็ไม่รับนะครับ เหรียญ10ก็ไม่รับนะครับ ผมแบบไม่มีเหรียญ10 test นะครับคราวนี้ลองหยอดเป็นเหรียญ5นะครับ ปึ๊บมันจะรับเข้าเครื่องไปนะครับ ไปที่ด้านหลังเครื่องก็คือเข้าตู้ไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ หยอดเหรียญมีเสียง2ติดมอเตอร์ทำงานทันทีนะครับ แล้วก็ ตัวมอเตอร์จะหมุนเรื่อยๆเลยจนกว่าจะมีสินค้ามาบังที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เราก็ติดที่ช่องบริเวณช่องรับของนะครับ ให้กลไกจ่ายแบบเกลียวมันดันเกลียวเกลียวมันก็จะดันสินค้าออกมานะครับ แล้วก็ต้องทำช่องตกให้เขานะครับ ให้ผ่านหน้าเซ็นเซอร์ ปุ๊บ เมื่อมีของมาตกหน้าเซ็นเซอร์ปุ๊บหมายถึงของมาตกที่ช่องรับของแล้ว ก็จะมีเสียงสัญญาณ3ติดมอเตอร์จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ หยอดเหรียญรับเงินเข้าตู้มอเตอร์ทำงาน มันจะไม่ใช่หมุนแค่รอบเดียวนะครับ บางคนเข้าใจผิด มันจะหมุนจนกว่าจะมีของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ บางทีมันหมุนรอบเดียวของก็ไม่ตกนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มเซ็นเซอร์ แต่ถ้าเพิ่มเซ็นเซอร์ยังไงของก็ตกนะครับ ถ้าทำ กลไกนะครับ เรียบร้อยตามที่ ถูกต้องนะครับ มอเตอร์หมุน จินตนาการว่าตอนนี้เกลียวมันกำลังดันของมานะครับถ้าไม่เข้าใจกลไกจ่ายแบบเกลียวไปดูที่ คลิปที่เป็น ที่ผมส่งงานเป็นตู้ขายแมสหยอดเหรียญนะครับจะได้เข้าใจกลไกจ่ายแบบเกลียวนะครับชุดวงจร ตู้ขายแมสหยอดเหรียญใช้วงจรข้างในเป็นชุดนี้เลยนะครับอุปกรณ์ข้างในแบบนี้เลยแบบเดียวกันเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมอเตอร์หมุนนะครับ ปึ๊บเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ บางคนอัดได้ไปแล้วแล้วพี่หยอดเหรียญแล้วทำไมมอเตอร์มันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เจอหลายคนแล้วนะครับก็คือเซ็นเซอร์ อาจจะมือบังหรือว่าเซ็นเซอร์หันลงทิ่มพื้นนะครับ ถ้ามันเซ็นเซอร์มันจับของได้นะครับแล้วเราหยอดเหรียญ เคสนี้เจอกันบ่อยนะครับ ปึ๊บ มอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามีของมาบังเซ็นเซอร์อยู่ตัวเซ็นเซอร์นี้ต้องเช็คด้วยนะครับ ลองหยอดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ มอเตอร์จะไม่ทำงานเลยนะครับเพราะว่ามันตรวจจับของได้เพราะฉะนั้นตรงที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ต้องดูดีๆด้วยว่า บางทีมันอาจจะชนกำแพงอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับก็ปรับ volume ได้นะครับความใกล้ไกลแต่ถ้าไม่มีของมาบังหน้าเซ็นเซอร์ ยังไงมอเตอร์ก็หมุนนะครับถ้าไม่มีของบังนะครับผมอันนี้คือการทำงานที่ถูกต้องของวงจรชุดนี้นะครับ โอเคทำงานได้ปกติเรียบร้อยนะครับทั้งมอเตอร์ทั้งเซ็นเซอร์เครื่องรับเหรียญทุกอย่างนะครับส่งงานเรียบร้อยนะครับตัวนี้เอาไปประกอบกลไกเอาไปประกอบตู้อีกทีหนึ่งกลไกจ่ายเป็นแบบเกลียวนะครับผมคนละอย่างกับตู้ขายปากกานะครับคนละแบบกันเลยการทำงานของ servo คนละแบบกันนะครับโอเคส่งงานเรียบร้อยนะครับสนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ